ครับผมสวัสดีครับวันนี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ พามาที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับ ทางด้านชีวภาพเห็ดปวกเห็ดป่านะครับ ของลุงหนวด บ้านปะอาวนะครับ วันนี้เราได้รับแจ้งข่าวจากทางลุงหนวดกับป้าจุว่า มี เห็ดปวกแดงครับเกิดในพื้นที่ แปลง สวนสาธิตของเรานะฮะ เพราะที่นี่เนี่ยลุงหนวดท่าน ตั้งใจว่าจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ การเพาะเห็ดปวกเห็ดป่าเลยนะครับ เนื้อที่เนี่ยเจ็ดไร่นะครับ ก็แต่ก็ พอซื้อแล้วก็โดน เจ้าของที่ตัดต้นไม้ไปเยอะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาสร้างกันใหม่นะ แต่ระบบนิเวศต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับที่นี่ แต่ยังไม่ยังไม่ ถึงขั้น เต็มที่เหมือนกับที่สวนของบ้านทุ่งเกษตรนะครับบ้านทุ่งเกษตรความสุข แต่กำลังจะพัฒนาเราจะพาชมตั้งแต่เริ่มต้นการพัฒนา นะครับ เนี่ย บริเวณนี้ลุงหนวดท่านก็ได้นำเชื้อเห็ดมาราดไว้นะครับ หลังจากที่ซื้อไว้แล้วนะ ก็เป็นเชื้อเห็ดปวกนะครับ มาในปีนี้เนี่ยก็เริ่ม ได้ผลแล้วครับ พาชมความงามของเห็ดปลวกแดงกันนะครับ คำถามที่ว่าเพาะได้จริงไหม ถ้าท่านมัวแต่ถามท่านก็จะไม่ได้ฮะ อ่า ลุงหนวดอยู่นี่ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การนำเสนอของบ้านทุ่งเกษตรความสุขนะครับ เรานำเสนอความความสุข ในการ ได้ชมเห็ดครับผม นี่นะฮะ ก็คุยกับลุงหนวดไว้นะครับว่าอีกหน่อยเนี่ย พอเราเริ่มจัดระบบต่างๆได้เข้าที่เข้าทางแล้วนะฮะลุงหนวดท่านเกษียณแล้ว สามารถจะให้ แนะนำองค์ความรู้ให้กับผู้สนใจได้นะฮะเราก็จะเปิดรับ การเข้ามาเรียนรู้นะครับการเพาะเห็ดปวกเห็ดป่า นะครับ โดยมีแปลงสาธิตทั้งที่นี่ที่สวนป่าสาธิตเนี่ย แล้วก็ แปลง ที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวครับ นี่นะฮะ เป็นเห็ดปลวกแดงครับ สวยงามมากครับ เพราะเห็ดปวกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยระบบนิเวศมีความสำคัญนะครับตอนนี้ ทางลุงหนวดก็ได้ เพิ่มเติมนะครับในการผลิตเชื้อเห็ด ตอนนี้เรามีเชื้อเห็ดที่ ใช้งานแบบหวังผลได้เลยนะครับ เป็นเชื้อแบบแห้งนะฮะจัดส่งสะดวก แล้วท่านก็สามารถจะนำไป ใช้ได้ง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ขึ้นเต็มพื้นที่ครับ นี่ บานก็มีตูมก็มี เห็ดปวกแดงเต็มพื้นที่เลยนะ ในคลิปของบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขอาจจะไม่ได้เห็นการเก็บนะครับ <laughs> ว่าเราเน้นการถ่ายเก็บภาพฮะชื่นชมด้วยภาพ เดินต้องระวังครับไม่ระวังไม่ได้อาจจะเผลอไปเหยียบเขาก็ได้ เพราะกำลังขึ้น โอ้โหเกือบจริงๆแล้วเนี่ยเกือบ หรือเหยียบไปแล้วก็ไม่รู้
แสงนี้นะคะ
ฮะ เห็ดปวกทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เต็มพื้นที่เลย ครับ ปัจจุบันกำลังเก็บภาพนะครับ ภาพหน้าปกสวยๆในคลิปของบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขกันเนี่ยหลายภาพครับก็ได้มา แอปเอาภาพของประจุนี่แหละครับ <laughs> เนี่ย ความสุขของคนรักเห็ดจริงๆนะครับคือแค่ได้เห็นเห็ดเนี่ย มันก็เป็นภาพความสุขอีกอย่างหนึ่งฮะ แต่ชุดนี้อาจจะเก็บนะครับเพราะว่า อยู่ไกลบ้านนิดนึง
ดอกมันนี่เลยดอกเข้านี้
ครับ นี่ฮะตรงนี้ผมเกือบเหยียบไปแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ร่องรอยการโดนเหยียบ <laughs> กลุ่มนี้สวยมากครับ
ดอกใหญ่
โอ้หนุ่มครับข้างใน อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไปเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อไป